ไปดูเรื่องของ Florian เวียร์ตซ์ กันบ้างหลายๆคนเริ่มเป็นห่วงนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะแฟนทีมอื่นนะคะมีความกังวลไงว่าเป็น Florian เวียร์ตซ์ 008 อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างงี้
008 ไปแล้ว
8 เกม
008 ไปแล้ว
008 ไปแล้วไงกำลังจะ 009 ไง
เอา 009แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยยังแบบ assist ไม่ได้ยิงไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าโน่นนี่นั่นเป็นความมีความเป็นกังวล
ครับ
นะคะ ในขณะที่เจ้าตัวเองก็ยังดูโอเคนะ ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้
ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ซีเรียสอะไร แต่ลึกๆเรียกว่าเขาก็คงมีแบบนิดนึงอะ
กังวล
นิดนึงแหละนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะออปตาโจรีบออกตัวเลขมาปลอบใจเลย
ถูกต้องนะครับ
สำหรับใครที่ จะ
Chance create
ปรากฏว่าเนี่ยสร้างโอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะคะสำหรับฟลอเรนเวียตค่ะ
นี่
โดยเป็นอันดับหนึ่งที่ 21 ครั้ง ถึงแม้ว่าจะทำประตูไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้
ใช่
แต่ว่าคือเขาสร้างโอกาสได้มากถึง 21 ครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ
ครับ
มันแค่ยังไม่มาเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้ต้องบอกว่าเป็นความแตกต่างที่น่าสนใจเขาพูดแบบนี้
โอ้ ก็ ซาร่ายิงชนเสาอะไรบ้างนู่นคนนู้นคนนี้ก็ยิงออกบ้าง
เพราะว่าโดยตัวเลขที่คนต้องการคือต้องการแอสซิสต์ต้องการประตูแต่อย่าลืมนะว่า
ครับ
ไอ้ตัวเลขอย่างเงี้ยยังมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันแบบ มันก็สะท้อนได้หลายอย่างว่าไม่ใช่เขา เป็นเขาเรียกสักตาน้ำพริกหรืออะไร <laughs> มายืนเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเขามีส่วนร่วมเขาสร้างโอกาสได้เพียงแต่ว่าไอ้ความโอกาสนั้นมันยังสร้างประตูไม่ได้
ครับ
หรือยังมีแอสซิสต์ที่แบบไปสู่ประตูไม่ได้เท่านั้นเองประมาณนั้น
แทน ถ้าไม่ชนเสาก็อาจจะได้1แอสซิสต์ถ้าไม่ยิงออกก็อาจจะได้มาอีก1อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเนี้ยนะครับผม
ค่ะ ใช่นะคะเพราะว่าอย่างเนี้ยอันดับ 2 คือใครแจ็คกิลิชนะคะแต่แจ็คกิลิชเนี่ยมันมีผลงานแล้วไงมันก็เห็นแล้วดูสึกว่าโหย้ายมาอะไรประมาณนั้นแอสซิสต์ได้
ใช่มันแอสซิสต์ได้ มันหวือหวา
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยมาดูอันดับที่ติดโผมาบ้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เอ็มบูโมบรูโน่
ผม ไม่เซอร์ไพรส์หรอก <laughs> ผม
อ๋อเหรอ ทำไม
คือพวกนี้มันสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจบไม่ได้
อ๋อ โอเคมันจบโอ้นี่ไงมันก็ปัญหาเดียวกันไง
คือเอมโบโมกับบรูโน่
ใช่
เฟร์นันเดสนะครับสร้างสรรค์โอกาสรวมกันนะครับ35 ครั้ง
ใช่
บรูโน่17เอมบูโม18 35 ครั้งได้มา7ลูก
ซึ่งอันเนี้ยก็ต้อง <laughs> ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกพอเห็นตัวเลขเนี่ยแฟนๆก็ไม่ต้องกังวลไปเขาจะเป็น008
เท่ไหมล่ะ <laughs> และ
009หรืออะไรแต่เขาไม่ได้ยืนเฉยๆค่ะไม่ได้เป็น เขาเรียกอะไรที่คุณป๊อปชอบเรียกไม่ได้เป็นถังขยะ <laughs> ยืนเป็นถังขยะอะไร
จะ 008 009 ก็ยังดีกว่าโคดี้กักบอลครับ
หรืออะไรอย่างงี้ วายแรงคุณคอปสแตน แรง
<laughs>
ใจเย็นๆนะคะ
เวียดกับ
ใช่แต่ว่าโดยตำแหน่งเขาอะมันไม่ใช่แบบ เขาเป็น playmaker อะนึกออกปะคือจะไปคาดหวังว่าหูต้องมือวางเหมือนบุนเดสลีกาอย่าลืมว่าหนึ่งปรับลีก แล้วก็ physical เขาเรียกร่างกายเขาอะกับแรงปะทะในพรีเมียร์ลีกมันยังไม่ไปถึงจุดนั้นน่ะ
ใช่ คือเขาได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับจากบรรดากองกลาง
อบอุ่น
อบอุ่นอุ่นหนาฝาคั่งนะครับบางทีมประกบเดี่ยวนะครับแล้วก็ติดหลังเลยบางทีมก็มาคู่
<laughs> ยังอบอุ่น ใช่ โดนกระแทกทีนึงกระเด็นไปถลายไปเลยเห็นน่าสงสาร
นะครับ ในขณะที่หลายทีมนะครับนอกจากคู่แล้วนะครับยังมีคนมารองอีก
ค่ะ
นะครับดังนั้นเขาก็ได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีกับการย้ายลีกมาด้วยค่าตัวมหาศาลขนาดนี้ก็เลยทำให้เขาเองก็อาจจะดูแบบตะกุกตะกักไปหน่อยแต่ว่าจากสถิติที่ออกมามันก็ไม่ใช่
<laughs> ใช่ก็
ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะ
ไม่ได้เรื่องเกียร์ถูกถึงบอกไงว่ารอก่อนแล้วก็ต้องเชื่อคนนี้ค่ะเคนนี่ดากลิชนะคะล่าสุดเนี่ยคิงเคนนี่ก็
นะครับ อ่า
ไปออกรายการของช่อง The Overlap
ครับ
นะคะ Stick to Football พูดไว้ได้อย่างน่าสนใจค่ะคือ นี่เราจำข้อความทั้งหมดไม่ได้นะแต่ประเด็นก็คือคิงเคนนี่ก็บอกว่าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้กังวลเลย
ใช่ว่า
มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนหมายถึงความลงตัวของ Florian Wirtz กับการทำงานกับสโมสรใหม่เนี่ย
อืม
ตอนนี้คือมันอาจจะยังติดๆขัดๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เด็กคนเนี้ยเดี๋ยวมันจะเปิดกระป๋องซุปได้อย่างแน่นอนแน่เปิดกระป๋องซุปก็เหมือนเดี๋ยวมันจะทำได้อย่างแน่นอนแต่เคนนี่ก็แนะนำนิดนึงนะคะว่าไม่ต้องทำคือคำถามประมาณว่าแล้วเวียจะต้องทำอะไรที่แตกต่างจากนี้ไป
อ่า ใช่ใช่ใช่ เพื่อที่แบบระเบิดฟอร์มสักทีอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยคิงเคนนี่ก็บอกว่าไม่ต้องทำแบบที่ทำเนี่ยแหละทำแบบที่เขาทำอยู่ตอนนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีเองแต่เขาก็แนะนำว่า
อืม ใช่
สิ่งที่เขาเห็นก็คือบางทีเวียสอาจจะต้องคุยกับอีซักหน่อย
คุยเยอะๆ
คุยเยอะๆเพราะว่าอย่างเขาบอกเขากับรัชตอนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบนายเฮ้ยเดี๋ยวเรา
คุยเยอะๆอ่า
นายเปิดนะเห็นช่องนี้เปิดเลยนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเองคือพอมันมีการคุยกันข้างนอกสื่อสารกัน
อ่า อืม
มันก็จะเข้าขากันไปในที่สุดแล้วก็ความสำคัญก็คือเรื่องของการทำงานด้วยกันในสนามซ้อมนั่นแหละ
อืม ใช่ใช่
นะมันต้องใช้เวลาเพื่อให้มันคลิกให้มันลงตัวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความเก่งไม่ต้องกังวลเขาเก่งอยู่แล้วทำแบบที่ทำต่อไปนี่แหละเมื่อจังหวะมันลงตัวเมื่อมันหามุมเขาเรียก
อืม
จังหวะที่มันรู้ขาเข้าขากัน
มองตาก็รู้ใจ
วันนั้นเนี่ยเปิดกระป๋องซุปแหม
อืมนะฮะ
<laughs> เคนนี่บอกเปิดกระป๋องซุปได้เลย
เทไปเพื่อนถือกระป๋องซุปมาแล้วก็เพื่อนโยนที่เปิดให้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม ใช่นะคะ
เออ ก็
เพราะว่าคือ
เหมือนพูดคำหนึ่งเหมือนเขาบอกด้วยว่าแบบ ให้ลองดูท่าทางการรับบอลของฟลอเรนเวียต
อืม
แบบบอกละเอียดอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่คือเขาบอกเลยว่าเนี่ย
เออผมอ่านเจออยู่
เคนนี่บอกว่าเซอร์เคนนี่บอกว่าเนี่ยเขาเก่งมากนะเวลาที่รับบอลไว้กับเท้ารับบอลมาแล้วก็คือแบบเหมือนเปิดตัวเองได้ดีอ่ะถึงแม้บอลจะผ่านคุณแบบไปแล้วแต่เขาก็ยัง control บอลคุมบอลได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งนี่จริงคุณคอปสแตนพูดถูกวันนี้พอดีวันนี้เนี่ยอัด Final Call ไปก่อน ยังคุยกันอยู่ว่า เวียตต้องมีกล้ามเนื้อให้มากกว่านี้เพื่อให้เหมาะกับคือไม่ใช่ถึงขั้นบิ้วแบบโหตัวบึกล่ำบึกอะไรขนาดนั้นนะแต่ต้องแข็งแกร่งกว่านี้ในการที่จะปะทะเพราะมันเลี่ยงไม่ได้พรีเมียร์ลีกคือลีกที่หนักเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทีมฟิตเนสของลิเวอร์พูลต้องทำงานอยู่แล้วแต่ถามว่าคุณเพิ่งมา7-8
อืม อืม ใช่
เกมคุณจะดีดนิ้วแล้วเขากลายเป็นแบบ
เทพ
กล้ามใหญ่เลยได้ไหมมันไม่ได้อะมันต้องใช้เวลาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ใจเย็นๆนะ
จ้านะครับ ใจเย็นๆเดี๋ยวมาแน่นอน
ค่ะ
นะครับผมฟลอเรนเวียตนะครับผม
ใช่นะคะก็ตัวเขาเองดูไม่ค่อยซีเรียสแล้วก็เหมือนทางใครน่าเห็นตำนานทางฝั่งเยอรมันทีมชาติเยอรมันก็แบบเหมือนมาลดความกดดันให้ว่า
อืม
เฮ้ยเขาเก่งไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวมันก็
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ ใจเย็นๆนะอะไรอย่างเงี้ย
นะครับแต่ว่าไปดูอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะครับที่อาจจะสร้างความ
ค่ะ ไม่ <laughs>
กังวลให้กับแฟนลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดมีรายงานออกมาแล้วนะครับว่าอลิซงเบเกอร์นะครับ6 สัปดาห์ครับผม
เมื่อวานนี้น่ะได้ข่าวมาใช่ป่ะซินว่าแบบหลังเบรกทีมชาติดิฉันก็อ๋อเนี่ยหลังเบรกทีมชาติเกมแมนยูก็มาแล้วนู่นจ้ะเบรกทีมชาติพฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชมค่ะ6
หลังเบรกทีมชาติพฤศจิกานู่น
สัปดาห์ค่ะ
6 สัปดาห์ซึ่งนะครับผมก็จะทำให้อลิซงเบเกอร์นะครับผมก็จะพลาดการลงสนามเนี่ย คร่าวๆนะครับประมาณ 8 นัดด้วยกันนะครับรวมทุกรายการนะครับจะแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก
อืม
5 คาราบาว 1 แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2 อันนี้เลยนะครับเดี๋ยวไล่ให้นะครับพรีเมียร์ลีกก็จะมี เยือนเชลซีนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ4 ตุลาคมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเล่นในบ้านเจอกับแมนยู19 ตุลานะครับแล้วก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด 25 ตุลานะครับ บุกไปเล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่า 1 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ไปเยือนแมนซิตี้ 9 พฤศจิกายนนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีคาราบาวครับรอบ 4 เปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซวันที่ 29 ตุลาแล้วก็มี
ค่ะ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแทรกก็คือ 22 ตุลานะครับไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็เปิดบ้าน รอรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดในวันที่ 4 พฤศจิกายน
ใช่เป็นการเจ็บประจำปีของอลิสันเบเกอร์ค่ะเขาเจ็บทุกฤดูกาลมันต้องมีเจ็บ
หนัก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 
ก็เมื่อวานถึงบอกไงว่ามันมีตัวเลขออกมาว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เจ็บทำสถิติแบบเหมือนไม่ได้
ใช่
พลาดลงเล่นน่ะเยอะสุดใน
ดูรูปร่างดูสรีระไม่น่าเจ็บนะ
โอ้ไม่หมีเนี่ยนะพ่อหมีเนี่ยนะ <laughs> หมีพ่อหมีเนี่ยนะเจ็บแบบ จะชอบบางทีเตะอย่างที่บอกเตะพอเตะจังหวะลื่นเจ็บแล้วชอบลื่นอ่ะแล้วแบบบางทีแฮมสตริงกระตุกเงี้ยหรือจังหวะอันเนี้ยคือเป็นจังหวะที่เขาวิ่งถอยแล้วเหมือนเขาเป็นคนตัวใหญ่แล้ว อันนี้พูดกันตามตรงอ่ะ BMI เกินอยู่นิดๆอ่ะคือตัวแต่มันไม่ได้แย่นึกออกไหมมันไม่ได้ถึงขั้นแบบอ้วนหรืออะไรเงี้ยแต่คือเขาเป็นคนตัวใหญ่
อ๋อ ครับ
แล้ว
โอ้นี่ไงเดินย่องเลย
สูงอ่ะพอเหมือนแบบ จังหวะอะไรที่มันพลาดหรือว่าต้องเกร็งกล้ามเนื้ออะไรนิดนึงมันจะมีโอกาสเจ็บอ่ะ
โอ้อย่างนี้แสดงว่ากล้ามเนื้อแต่เป็นผู้รักษาประตูจะบอกว่ากล้ามเนื้อขา ไม
เพราะยัง่
แข็งแรงก็ไม่น่าใช่นะ
ถ้าต้นขาไม่เป็นไรหรอกอย่าเจ็บพวกสะโพกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหมีเคยเจ็บแบบเพราะว่าสะโพกมันเป็นกล้ามเนื้อรักษายากเวลาเจ็บจะชอบเจ็บ นี่ไงฮาแลนด์น่ะเคยเจ็บสะโพกอ่ะเรื้อรังอยู่เป็นปีอ่ะ
อ๋อใช่นะครับผม
อะไรประมาณนั้น
ก็ประมาณนี้นะครับ